สวัสดีครับ สวัสดีครับ ซุ้มKBพม่าสายตีครับ พ่อเป็นลูกเยียร์สุวรรณนะครับ แม่เป็นลูกสาวแดงหล่อนะครับ ตัวเมียห้าครับ นี่เป็นตัวผู้ครับ สองครับ อันนี้ก็เป็นตัวผู้อีกสองครับ ทั้งหมดมีเก้าตัวนะครับ ชุดนี้ สวยๆเลยครับ ตัวเมียสวยๆเลยครับ พร้อมแข่งครับ